เอาล่ะครับเพื่อนๆ หายใจลึกๆนะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มันหลอนติดกระดูก เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองนี่แหละครับ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมมองโลกเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง และทำให้ผมต้องตั้งคำถามกับทุกความเชื่อเดิมๆ มันคือเรื่องราวของคืนหนึ่ง ที่ผมบังเอิญจุดธูปแทนเทียนหอมในห้องนอน แล้วสิ่งที่ผมเจอคือ ผีมาเต็มห้อง ฟังดูเหมือนหนังผีใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องจริง แล้วมันก็น่ากลัวจนผมไม่เคยลืมมันเลยจริงๆ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้วครับเพื่อนๆ ตอนนั้นผมยังเป็นคนหนุ่มที่ใช้ชีวิตสบายๆ ชอบอะไรที่มันผ่อนคลาย โดยเฉพาะกลิ่นธูปหอมครับ ไม่ใช่ธูปไหว้พระนะ แต่เป็นธูปหอมแบบที่ใช้ในสปา ที่จุดแล้วกลิ่นมันจะฟุ้งๆ หอมๆ ช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย ผมชอบมากเลยครับ ชอบถึงขนาดที่ว่าบางทีผมก็จุดมันในห้องนอนตัวเอง เพื่อให้ห้องมีกลิ่นหอมชวนผ่อนคลาย แล้วก็สารภาพเลยว่า บางทีก็จุดเพื่อกลบกลิ่นบุหรี่ที่ผมแอบสูบในห้องด้วยแหละ <laughs> หัวเราะเบาๆ คืนนั้นก็เป็นอีกคืนหนึ่งครับ ที่ผมตั้งใจจะจุดธูปหอม เพื่อให้ห้องมันมีกลิ่นดีๆหน่อย แต่พอจะหยิบขึ้นมาจุดเท่านั้นแหละ อ้าว ธูปหอมหมดเกลี้ยงเลย ตายแล้วว่า ความอยากได้กลิ่นหอมๆมันตีขึ้นมาทันที ผมก็คิดอะไรไม่ทันครับ เดินไปที่ห้องพระที่บ้าน มีธูปไหว้พระวางอยู่เป็นกำใหญ่ๆ ผมก็เลยคิดว่า เอานะ ธูปเหมือนกัน กลิ่นหอมๆคงพอแทนกันได้ คิดแค่นั้นจริงๆครับ ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งเลยแม้แต่น้อย ผมหยิบธูปไหว้พระมา 2-3 ดอก จุดไฟที่ปลายธูปแล้วก็ปักลงในกระถางเล็กๆ จากนั้นก็เอาไปวางไว้บนตู้ทีวีที่ปลายเตียงผมนั่นแหละครับ มันเป็นตำแหน่งที่พอดีเลย มองเห็นได้ชัดเจนจากเตียง กลิ่นควันธูปเริ่มฟุ้งกระจายไปทั่วห้องครับ กลิ่นมันหอมแบบธูปไหว้พระจริงๆ ไม่ใช่กลิ่นแนวสปาอย่างที่ผมคุ้นเคย แต่มันก็ยังพอให้รู้สึกผ่อนคลายอยู่บ้าง ผมเอนตัวลงนอนบนเตียงครับเพื่อนๆ รู้สึกว่าวันนี้เหนื่อยมาทั้งวัน กะว่าจะนอนงีบสักหน่อย ให้กลิ่นธูปมันช่วยกล่อมให้หลับสบาย ผมเผลอหลับไปในห้องนั้น พร้อมกับธูปไหว้พระที่ยังคงคุรุนอยู่ โดยไม่รู้เลยว่าการกระทำของผมในคืนนั้น มันกำลังจะเปิดตัวสู่โลกอีกใบ ประตูที่เราไม่ควรจะไปยุ่งด้วยเด็ดขาด ผมไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนครับเพื่อนๆ แต่ผมเริ่มรู้สึกตัว เหมือนผมกำลังจะตื่น แต่ก็ตื่นไม่เต็มที่ ร่างกายผมขยับไม่ได้เลยครับ พยายามจะขยับมือขยับเท้า มันก็เหมือนโดนตรึงไว้กับเตียง เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังกดทับผมอยู่ อาการแบบนี้มันคือผีอำชัดๆ หัวใจผมเริ่มเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง ความกลัวที่แท้จริงเริ่มคืบคลานเข้ามา ผมพยายามลืมตาครับ พยายามสุดๆ ที่จะมองสิ่งรอบตัวท่ามกลางความมืดสลัวในห้องนอนของผมเอง ผมเห็นครับเพื่อนๆ ผมเห็นร่างเงาบางๆ ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่มีหลายตัว ตอนแรกผมคิดว่าคงตาฝาด คิดว่าคงเป็นภาพหลอนจากอาการผีอำ แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงครับ เสียงกระซิบกันครับ มันเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ก่อนจะดังขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นร่างเงาคู่หนึ่งกำลังยืนคุยกันอยู่กลางห้องผมเลย เหมือนพวกเขากำลังปรึกษาหารืออะไรบางอย่าง มันน่ากลัวมากครับเพื่อนๆ ห้องนอนส่วนตัวของผม ที่ที่ผมรู้สึกปลอดภัยที่สุด ตอนนี้มันเหมือนถูกรุกรานโดยใครก็ไม่รู้ และพวกเขากำลังยืนพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติ ราวกับว่าห้องของผมเป็นของพวกเขา ผมพยายามจะกรีดร้อง พยายามจะขยับตัว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ผมทำได้แค่รับรู้และมองดูภาพตรงหน้า แล้วสิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัวคือ ผมเห็นร่างเงาอื่นๆครับ มีผีตัวอื่นๆ เดินไปมาในห้องผมอีกด้วย บางตัวเดินผ่านเตียงผมไปช้าๆ บางตัวยืนนิ่งๆ อยู่ตามมุมห้อง ห้องนอนของผม มันเต็มไปด้วยเงาของผี ไม่ใช่แค่ตัวเดียว ไม่ใช่แค่สองตัว แต่มันเยอะมาก เยอะจนรู้สึกว่าห้องมันแน่นไปหมด ผมถูกล้อมรอบด้วยวิญญาณในห้องของผมเอง
ผมไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ในการต่อสู้กับอาการผีอำและความหวาดกลัวนั้น มันรู้สึกเหมือนเป็นชั่วนิรันดร์แต่ในที่สุดผมก็หลุดออกมาได้ครับ ผมสะดุ้งเฮือกขึ้นมาจากเตียง หอบหายใจอย่างแรง ตัวสั่นไปหมด กลิ่นควันธูปที่ยังคงจางๆในห้อง มันยิ่งทำให้ผมรู้สึกหนาวสะท้านเข้าไปอีก ผมรีบวิ่งออกจากห้องนอนแทบจะทันที วิ่งไปหาแม่ที่กำลังตื่นอยู่แล้ว ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังครับ ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ตัวสั่นงันงก แม่ฟังผมจบ แม่ก็มองหน้าผมด้วยสายตาที่ทั้งตกใจ ทั้งโกรธครับ แกไปทำอะไรลงไป แกไปเรียกพวกมันมาเต็มห้องเลยนะ แม่ตะคอกใส่ผมทันที แม่ด่าผมชุดใหญ่เลยครับเพื่อนๆ แม่บอกว่าการจุดธูปไหว้พระในห้องนอนโดยไม่มีพระพุทธรูป หรือจุดโดยไม่มีเจตนาเพื่อบูชาพระ เป็นการเรียกวิญญาณ แม่บอกว่าธูปเป็นเหมือนสื่อกลาง เป็นเหมือนประตูที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับภพภูมิวิญญาณ เราจะจุดธูปพร่ำเพรื่อในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมไม่ได้เด็ดขาด โดยเฉพาะในห้องนอนที่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา มันเหมือนเป็นการเปิดทาง เชิญให้สิ่งที่ไม่ใช่คนเข้ามาอยู่ในห้องได้ แถมแม่ยังเสริมอีกครับว่า แกไปนอนหลับในช่วงเวลาโพล้เพล้ด้วยใช่ไหม ผมนี่อึ้งไปเลยครับ เพราะตอนที่ผมเผลอหลับไป มันก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็นพอดี แม่บอกว่าช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินนี่แหละครับเพื่อนๆ มันคือรอยต่อของภพ เป็นช่วงเวลาที่ประตูระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์ มันบางที่สุด วิญญาณจะสามารถเดินทางไปมาได้ง่ายขึ้น ทำให้ยิ่งมีโอกาสเจอสิ่งลี้ลับได้มากขึ้น การที่ผมจุดธูปไหว้พระในห้องนอน และหลับในช่วงเวลาโพล้เพล้ มันคือการผสมผสานที่ทรงพลังมากครับ มันคือการเชื้อเชิญให้พวกเขาทั้งหมดเข้ามาอยู่ในห้องของผมโดยตรงเลย
หลังจากนั้นครับเพื่อนๆ แม่ไม่รอช้าเลยครับ แม่สั่งให้ผมเตรียมธูปเทียน ดอกไม้ แล้วก็ทำพิธีเล็กๆ เพื่อเชิญสิ่งที่เข้ามาในห้องให้ออกไปครับ แม่ทำพิธีด้วยตัวเองเลยครับ สีหน้าแม่จริงจังมาก บ่งบอกว่าแม่เชื่อว่ามีวิญญาณเข้ามาอยู่ในห้องผมจริงๆ และต้องจัดการให้พวกเขากลับไปยังภพภูมิของเขาให้ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าพิธีนั้นมันได้ผล100%หรือเปล่า แต่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลยครับ ไม่เคยถูกผีอำ ไม่เคยเห็นเงาผีเต็มห้องอีกแล้วครับ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่กับผมจนถึงทุกวันนี้ คือความกลัวที่ฝังลึก และบทเรียนอันแสนน่ากลัวจากคืนนั้นครับ ผมไม่กล้าจุดธูปไหว้พระในห้องนอนอีกเลย ผมไม่กล้านอนหลับในช่วงเวลาโพล้เพล้ ผมเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เรื่องนี้ทำให้ผมเข้าใจว่า โลกนี้มีอะไรที่เราไม่รู้ และอธิบายไม่ได้อีกมากมายครับเพื่อนๆ การที่เราเข้าไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้หลัก หรือด้วยความคึกคะนอง มันอาจจะนำพาประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตมาให้เราได้จริง ๆ ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจออะไรที่คล้ายๆกันบ้างไหมครับ หรือเพื่อนๆเชื่อในเรื่องแบบนี้มากน้อยแค่ไหน มาร่วมแชร์ประสบการณ์ หรือความคิดเห็นกันได้เลยครับ เพราะบางทีประตูสู่โลกอีกใบ อาจจะอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับฟังเรื่องราวสุดหลอนในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งปริศนา ที่จะทำให้คุณขนหัวลุก สวัสดีครับ